สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ SmartyDIY นะครับ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนยางครับล้อสกูตเตอร์หลังที่เป็นยางตันนะครับ มันก็ไม่ยากนะฮะ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ตอนนี้คือยางมันให้ดูก่อนยางผมมันตอนนี้มันเหมือนมันเป็นของลูกชายนะครับ คือยางมันสึกแล้วก็เบี้ยวไม่เท่ากันเห็นไหมครับ นี่ฮะแล้วเวลาขี่มันก็จะแบบตึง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 นะครับ วิธีการถอดก็คือง่ายมากนะครับ เราก็แค่ขันน็อต เนี่ยครับขันน็อตซ้ายขวา ออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับ พอดึงออกมาเสร็จปั๊บ มันจะมีสกรูที่ยึด อ่าตามจุดของฮับนะครับเนี่ยฮะ นะครับ ก็จะกูสกรูจะเป็นลักษณะอันนี้นะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยม นะครับ ขันนะครับ ก็ขันไปขันออกมาเสร็จปั๊บ ยางตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปงัดนะฮะงัดไม่ออก มีสองวิธีคือถอดดุมออกอย่างนี้แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็คือเอาเลื่อยตัดออก แต่ผมแนะนำวิธีนี้ง่ายนะครับ ก็คือขันดุมออกเสร็จปั๊บ ทำไงครับ พื้นครับเคาะเลย นะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะ มันก็จะขึ้นมาเคาะอย่างเงี้ย เคาะเคาะลงกับพื้นอย่างเงี้ย ปึ๊บมันก็จะ เนี่ยนะครับ ผมถ่ายมือเดียวด้วย นี่เห็นไหมมันจะหลุดแล้วเห็นไหมครับ เราก็ดึงออกมานะครับ เคาะก็ได้เคาะแบบนี้แหละ เคาะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอืม อืมโอ้ยแรงไป นี่เคาะอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ที่ว่ามันงัดไม่ออกเห็นไหมครับ เห็นฟันเฟืองตรงนี้ไหมครับ ฟันเฟืองตัวนี้มันจะล็อก จะล็อกยางตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ฟันเฟืองตรงนี้มันจะเข้าไปล็อกยางตรงนี้ทำให้ยางไม่หมุนตาม นะครับ ถ้าเราไม่ ถอดออกเงี้ย ก็ไม่มีทางเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับ ผมก็ไปซื้อผมก็ไม่แน่ใจไงตอนแรก ไปซื้อปรากฏว่าอันนี้เป็นยางตันของล้อหน้านะครับ เป็นของล้อหน้า นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ก่อนนะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อยางเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะครับ ว่ายางมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เห็นไหมสังเกตได้เลยว่ามันเบี้ยว นะครับ ก็ก็แค่เอามือดันออกแล้วก็ถอดออกนะครับ หลังจากที่เราดันออกมานะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ออกง่ายมากนะฮะ สองฝั่งมันก็จะมีฟันฟันเฟืองขบกันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม เพราะนั้นแล้วไม่ต้องไปงัดนะครับ งัดไม่ออกต้องถอดดุมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปหาซื้อยางที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ อืม ไซส์ก็สองคูณ สองร้อยคูณห้าสิบก็ไปดูในเน็ตนะ ต้องเอาที่มันเป็นรุ่นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แล้วสั่งมานะครับ ครับหลังจากที่ผมก็สั่งยางตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นยางไซส์สองร้อยขีดคูณห้าสิบนะเอาดูนี่นะครับเส้นละสามร้อยจาก Lazada นะ หลังจากที่เราถอดล้อออกไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ขันน็อตตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ขันลงไปนะ เราก็พยายามต้องใส่ล้อนี้ลงไปนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ค่อยๆกด ถ้าว่าใส่ไม่เข้าให้เอายางไปต้ม ยางเฉพาะยางนะไม่เอาล้อต้มนะ เอาเฉพาะยางเนี่ยไปต้ม มันก็จะนิ่มแล้วก็ดัน ค่อยๆดันลงไปนะ ต่อผมพยายามจะใส่โดยที่ว่าไม่ได้ต้มนะครับ ปรากฏว่า <laughs> ไม่เข้าฮะ แข็งโคตร หม้อเก่าฮะสกปรกนิดนึงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยยกออกมาแล้วก็ลองจับดูครับ ถ้านิ่มแล้วเราก็ค่อยเอาไปใส่นะครับ ครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะ ผมลองนิ้วจุ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ยางไปเลย แล้วผมจะต้มไปเรื่อยๆ แล้วคอยยกขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่ามันนิ่มหรือยังนะนะครับ ยางมันจะไม่ลงนอนก้นนะ มันจะลอยอยู่เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะละลาย วิธีการเช็คว่ามันนิ่มไม่นิ่มเนี่ยก็ยกขึ้นมาแล้วก็ลองบิดหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ถ้ายางมันเริ่มอ่อนตัวแล้วก็ใส่ได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆยกออกมาแล้วก็มาเช็คกันดูว่ายางเนี่ยนิ่มหรือยังนะครับ ตอนนี้ยางอุ่นๆเลยนะครับ ลองเช็คนะครับ ตอนนี้นะมันจะเริ่มนิ่มนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะเอานิ่มกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ มันมันก็บิดตัวได้อยู่เห็นไหมครับปุ๊บเริ่มนิ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะเอานิ่มอีกนิดนึงนะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรเคลียร์ เอาลองเอาขึ้นมานะฮะว่านิ่มหรือยังนะครับ ลองดูนะ ผมลองเช็คก่อนนิ่มหรือยัง เออเริ่มนิ่มแล้วครับ แต่ว่าเอานิ่มอีกนิดนึง น่าจะได้เอาอีกนิดนึงดีกว่าครับ เอาไปใส่คืน รอรออีกนิดนึงครับ นี่น่าจะประมาณตั้งแต่น้ำเดือดนะ ประมาณ สามสี่ นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเอายางออกอีก อืม น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวผมไปใส่ละ เรามาเช็คกันก่อนว่านิ่มหรือยังนะ นะ ถ้านิ่มก็โอเคละ โอเค ผมว่านิ่มพอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ละ ร้อนร้อนฮะ ไปไปใส่กันนะครับ ครับ เดี๋ยวนี่คือยางที่เราต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ขั้นแรก ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ ฉีดหล่อลื่นภายในนิดนึงนะ นี่ฉีดหล่อลื่นภายในนิดนึง แล้วก็มือลูบๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ เพื่อให้มันลื่นตอนที่ใส่นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาล้อมานะครับ ปึ๊บวางแล้วก็ใส่เข้าไปนะ เมื่อกี้ยัดยากมากเลย ขอดูเราจะเข้าไหม โอเค ดันปื๊ดเข้าไป อืม ค่อนข้างแน่นครับนี่ขนาดต้มแล้วนะ บอกเลยว่า <laughs> โหดเอาการ ต้องยืน เข้าไปไหมเข้าไหมเข้าไหม อืม ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายฮะ โอเคนี่เข้าแล้วครับ อ่าฮะโอเคผมกดเข้าแล้วนะแล้วผมก็จะกดลงไป ตอนนี้มันเข้าแล้ว กดเข้าไปครับโอเคกดลงไปกดลงไปให้สุดครับ โอเคนะวิ ถ้ามันสุดแล้วเราก็เช็คได้ครับเนี่ยฮะ ปึ๊บตรงนี้รูปแล้วมันจะเสมอ ตรงนี้จะเสมอนะครับหลังจากนั้น ผมเอา ดับเบิลยู ดี ออกก่อน ก็เอาฝาครับมาประกบ ปึ๊บลงไปอย่างนี้นะครับ น่ะ ประกบเนี่ยตรงนี้ต้องแนบนะตรงขอบนี้เห็นไหม ฝั่งนี้ก็ต้องแนบนะครับ เนี่ยแนบทั้งคู่หลังจากนั้นเราก็หมุนหารู ให้ตรงกันนะเจอรูยังครับ เห็นแล้วรูนะ เราก็ใส่หกเหลี่ยมเลย หกเหลี่ยมใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ มีหกตัวนะอย่าทำหายหาหายากน็อต นะครับใส่ไปหกตัว อ่าพอเราใส่อย่างนี้เสร็จปั๊บ ต่อไปครับอุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องใช้คือประแจอ่าหกเหลี่ยมแบบมิลลิเมตรนะครับ โอเคน่าจะใช้เบอร์ สี่นะเบอร์สี่ ใช้เปล่าไม่รู้ โอเคใช้เบอร์สี่จริงๆด้วยครับ นี่คืออ่าหกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับเราก็หมุน หมุนไปนะฮะ เวลาขันนะครับให้ขันฝั่งตรงข้ามกันขันฝั่งนี้ให้ตึงมาขันฝั่งนี้ให้ตึงแล้วก็ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้สุดท้ายนะครับ ครับหลังจากที่เราขันน็อตแน่นหมดแล้วนะครับมาตรวจสอบความถูกต้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการเช็คว่ามันแน่น นอกจากเช็คว่าหกตัวเนี่ย ขันแน่นสุดแล้วเวลาขันอย่างที่บอกนะครับขันฝั่งตรงข้ามกันสองฝั่งนี้ให้แน่นแล้วก็ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้แล้วก็อันนี้และอันนี้นะครับ และวิธีการดูนะครับ ว่ามันสนิทไหมให้ดูเทียบตรงขอบนะครับเห็นไหมถ้าดูด้านเนี้ยมันจะต้องเรียบ เรียบ ทั้งหมดทั้งรอบวงเลยนะครับถ้าผมหมุนให้ดูนะ เห็นไหมเอ่ยมันจะเรียบ นะครับมันจะต้องเรียบสนิท และฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นเนี้ยที่มีสายนะครับ จะต้องเรียบสนิทเช่นนี้นะครับ ก็สามารถนำไปติดตั้งที่รถได้นะครับแหมล้อยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราใส่ ฮับมอเตอร์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการใส่เข้าไปใน ตัวจักรยานนะครับ ก็ ด้านนี้นะครับเป็นด้านที่ใช้ที่มีสายเบรกนะ แล้วเราก็จะต้องเอาฝาเบรกนะครับ มาประกบ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้าได้อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีตัวล็อก นะ ให้เอามา จะมีตัวล็อกตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะต้องไปอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ใส่เข้าไปครับ เนี่ย ครับ โอเคนะ อย่างนี้ ส่วนตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องใส่แหวนเพื่อทำการปรับระดับ ว่า อ่า ให้อยู่ฝั่งไหนตรงกลางนะครับ ครับ สำหรับ อ่า ชุดน็อตที่เขาให้มานะครับ ก็ไอตัวเนี้ยนะฮะ จะอยู่นอกสุดนะครับ เพื่อล็อกล้อนะครับ นี่ แล้วก็มีแหวนรอง นี่อย่างนี้นะครับ ชุดนี้ อ่า อันนี้ก็จะอยู่ข้างนอกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสองตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะจัดกลุ่มให้ดู อ่า สามอันนี้นะครับ อยู่ด้านนอก แล้วก็อันนี้อยู่ด้านในสองตัวนี้นะครับ นี่ โอเคนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วผมถ่ายอีกทีหนึ่ง ครับ เรากำลังจะใส่ล้อนะครับ สิ่งอันแรกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ เราจะต้องใส่หันมาในลักษณะนี้ให้มันเขี้ยวตัวนี้หันมาด้านหลัง เพราะมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ดูนะ มันจะมาล็อกอยู่ตรงนี้ อย่างในลักษณะแบบนี้ด้านในนะครับ เห็นไหม โอเคนะ เราก็ใส่กัน ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ นะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ตรงเบรกชุดเบรกนะครับ ดูตัว mark ให้ดีๆ ไม่ยากครับอันเนี้ย ตัว mark ตัวนี้ฮะ ตัว mark เบรก ตัวล็อกก็เรียกตัวล็อกเบรกไม่ให้หมุนเนี่ย ต้องอยู่ในร่องเห็นไหมครับ นะ โอเค ผมจะใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ โอเค ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้น ตัวเขี้ยวนี้ หันไปในลักษณะนี้นะครับ ซ้ายขวา ท่านี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ หลังจากนั้น แหวนรองตัวนอก นะจ๊ะ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ขันครับ เอกอีเอกเอกนานไม่เชื่อให้มั่วแล้ว ไปนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ นะครับ ลักษณะนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขันน็อตกัน ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด นี่เห็นไหมครับ เบอร์สิบเจ็ด ไปขันหรือใช้ประแจเลื่อนก็ได้ครับ ขันสองฝั่งเลยครับ ไม่ต้องสน มันแยกอิสระกันอยู่แล้ว นี่ก็ขันไปครับ ให้แน่น ให้แน่นครับ หมุนดีไหม โอเค หมุนไปปกติครับ ไป เราก็ไปต่อสาย พอเราขันแน่นแล้วเราก็ไปต่อสาย Hall Sensor กัน โอเคนะครับ อันนี้คือสาย Hall Sensor นะครับ ส่วนอันนี้คือสาย ล้อนะครับ สามเส้น สายเฟสนะครับ เราก็จะทำการต่อนะครับ ซึ่งกล่อง controller ก็จะ ตรงๆอยู่แล้วครับ มันก็จะมี สีน้ำเงิน เหลือง เขียว แล้วก็ปลั๊ก Hall Sensor เราก็ทำการต่อเข้าไปได้เลยครับ สายสีน้ำเงินก็เข้าสีน้ำเงิน จักรยานไซส์เล็กตัวนี้ทำ ไม่ยากนะฮะ ลองฝึกทำดูได้นะครับ ต่อเข้าไปครับ ปุ๊บ ต่อไปครับ ปุ๊บ โอเคเรียบร้อย เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลอง เช็คดูว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ ผมเปิดสวิตช์ก่อน อันนี้สวิตช์นี้ผมทำเป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเค ไฟขึ้น ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ แล้วเราก็จะลองหมุนดูนะฮะ หมุนได้ปกติครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ปิดแผ่นให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราต่อล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาใส่เบรกนะครับ เบรกก็จะมีอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ น็อตเบอร์นี้เบอร์สิบ ตัวดุมแกนล้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวขันสายยึดสายเบรก แล้วก็สปริงนะครับ ขั้นแรก เอาไอ้สายตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ร่องมันจะมีร่องอยู่เห็นไหม โอเค แล้วก็หลังจากนั้น ก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ด้านไหนก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ ใส่สปริงเข้าไปครับ แล้วก็เอาแกน ตัวนี้ใส่ หลังจากนั้นก็ดันสปริงให้แกนนี้โผล่ นะครับ แล้วก็ใส่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ดูนะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยตัวตัวนี้จะต้องเข้ามาในรูนี้นะครับ เห็นไหม โอเค แล้วก็ทำการ ขันยึด น็อตตัวสุดท้ายครับ ดันเบรกเข้าไป ให้แกนเกลียวมาโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ขันเลย แล้วก็ทำการขันเข้าไปครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่า เราลองหมุนดูนะครับ หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ หมุนไปเรื่อยๆ ลองหมุนล้อดู เดี๋ยวพอมันหยุดเนี่ยแสดงว่าตึงแล้ว เราค่อยคลายออก อย่างนี้ยังลื่นอยู่นะครับ ก็ขันไปเรื่อยๆครับ ลองดันดู โอเค ระยะเบรกน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมลองเบรกดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเบรก โอเค ใช้ได้ครับ เบรกใช้ได้ โอเค ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจที่จะหาทางวิธีหาวิธีในการใส่ยางตันเข้าไปในจักรยานไฟฟ้าไซส์เล็กนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน มาเดินตามสวัสดีครับ